โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน ยกย้อน นอนกันปีปน จึงปอกหลอกลวง
เฮ้ยอาการมันไม่ดีวะเฮ้ย
กันเวียนวน
สงสารมันจัง
ฉันจึงเกลียดคนมาลักเราสุขสำราญ เราจ้าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ
เฮ้ย ทำไงวะ
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน อย่าด่วนใจ
ใจดำ
ดำทำลำคาญ
ทำลำคาญ
ฉันจะแต่งงานกับเธอนะเราจ๋า
ฉันจะแต่งงาน เรา จะ
ฉันมีฟ้าเป็นมุง
นี่กูมาดูอะไรเนี่ย
ฉัน มีอยู่เป็นเพื่อน
ฮ่า
มาสนุกกันสองคนเลย
ฉันมีพื้นดินเหมือนด่างพื้นเรือน
อ่าฮะ
นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ
เฮ้ยเฮ้ย หวานหวานหวาน
เนี่ย
ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์
หวาน
ปีนี้แกเป็นไปเยอะนะ
อยู่อยู่หยุดหยุดหยุดฉันให้ลองให้
โอ้โห
จะอยู่กับเธอ
สงสารมันเนี่ย
จนวันตาย
คนรักมันถูกแย่งไปเนี่ย
ก็ไม่มีใครซื้อเหมือนเธอแล้วเล่าจ๋า
เอ้ยฝัน เลิกเมาไม้เดี๋ยว เลิกเมาไม้จะทีเถอะ
ไม่แล้วเว้ย
เฮ้ย
ไปไหนล่ะ
จะไปไหนวะ
อ๋อเขาเมาแล้วเขาได้ตังค์พ่อ
มึงไปเหล้าไหมกูกินบ้างสิ
ไปละ แกจะกินทำไมพ่อ
เราเมาจะได้ตังค์มั่ง
เนื้อไม่ได้เริ่มฮือแล้ว
เฮ้ย
แช
เดี๋ยวฝัน
่ไม่
มึงนะมัวแต่เมาไม้กูต้องการ
ทำไม กูจะมามือเป็นเรื่องแล้วเหมือนวะ
กูไม่อยากมึงรู้ไหม มึงมัวแต่เมา องค์กฤษดาน่ะเขาจะคืน พิมพ์ใจให้มึง
เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอเพื่อน
เมื่อกี้เอาแกเป็นอะไรเนี่ยพ่อ
กูไม่นะเฮ้ย
อะไรเดี๋ยวแกมานั่งฟังกับข้าหน่อยสิพ่อ
ไม่
อะไรของแกเนี่ยแกไม่บอกกับไอ้ มันไอ้ขวัญได้ไงเนี่ยพ่อ
ฝัน ไม่
แกบอกมันว่าอะไรอ่ะ
ว่าเจ้าจะคืนพิมพ์ใจให้มัน
ผมยังไม่เคยเห็นเจ้าเขาพูดอะไรเลยนะพ่อ
กูก็ไม่เคยได้ยิน
เอ้า แล้วแกไปบอกไอ้ขวัญอย่างนั้นมันก็ไปหาเจ้าน่ะ
กูสงสารมันที่ว่ามันเมาไม้
เอ้า
แล้วทำไม
มันไปหาเจ้านะพ่อเอาไงล่ะ
เอาก็ถามไปที่เผื่อเจ้าก็ทำอะไรมันล่ะ
เอ้า ตามไป
โถแค่นี้เหรอเล่าเฮ้ยเล่ากลัวเล่าเลือดหายตีนเล็บถอดเลยกู
ไอ้ขวัญ เจ้าเขาไม่ได้พูดอะไร
เออ
มีแต่เรื่องวุ่นวาย ในเมืองเราเนี่ยทำไมมันมีอะไรนักหนา โอ้ยเฮ้ย
เอ้ย นี่เรามาดูตุ๊กตาล้มลุกกันหรือไงเนี่ย
เดี๋ยว
นั่นพ่อดูนั่นดูไอ้ขวัญนั่น